สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำดอกบัวแบบนี้ ให้ชื่อว่าบัวนิลนะคะ นี่กลีบจะเป็นชั้นๆ มีสีส้ม มีสีขาว แล้วก็มีสีเขียว ใช้ริบบิ้น2สีนะคะ ที่ใช้วันนี้จะเป็นริบบิ้น ขาวนมระฆังกับ กากเพชรใส TW เหมือนเดิมค่ะ ความยาวริบบิ้นนะคะ ตัด ตัวเส้นยาวนะคะ ขาวนมระฆังตัดอยู่ที่ 125 เซนติเมตรนะคะ พับครึ่งให้ด้านหนึ่งยาวกว่านิดหน่อยประมาณ 1 นิ้วนะคะ แล้วก็เส้นสั้นนะคะ ตัดไว้ 8 เส้น ความยาวเส้นละ 37 เซนติเมตร ตัดปลายแหลม1ด้าน ปลายแหลมมันจะตัดด้านในนะคะ ด้านที่เป็นด้านเรียบนะคะ อันนี้จะเป็นด้านที่เป็นกากเพชร จะจับด้านเรียบแล้วตัดด้านนี้ เก็บของก่อน เริ่มทำกันเลย ขึ้นฐาน 4 ก่อนนะคะ เอาริบบิ้นเส้นยาวไว้ด้านบนนะคะ เส้นสั้นไว้ด้านล่าง เอามาขึ้นฐาน 4 กันเลย แบบนี้ คราวนี้เราก็จะทำเป็นฐาน 8 นะคะ เส้นแรกพับขึ้นไป เส้นที่ 1 หมุนเลยค่ะ เส้นที่ 2 สีริบบิ้นเหมือนจะมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงมันขาว เส้นที่ 3 พับเลยนะคะ ตรงมุมตรงนี้ เราพับเลย กดให้เป็นรอยไปเลย แล้วก็เส้นสุดท้าย สอดเข้าตรงนี้ นะคะ ได้ฐาน8เราก็จะขึ้นลูกส้มกันนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้น นับวนทวนเข็มนาฬิกานะคะ 1 2 3 นับมา 3 แล้ววางริบบิ้นพาด ให้มันลงอยู่ระหว่างเส้นที่3กับเส้นที่4 วนมาด้านนี้ จับมาอีก1เส้น วางพาดในช่องถัดไปค่ะ เมื่อกี้ช่องนี้ คราวนี้ก็ช่องนี้ ก็จับมาเส้นที่3วางพาดเหมือนกัน ช่องนี้นะคะ สลับสับวางกันไปเรื่อยๆ เส้นที่4 ช่องนี้ เส้นที่5จะเป็นเส้นนี้นะคะเส้นที่ ไม่ใช่เส้นนี้นะเส้นนี้คือเส้นที่เราวางพาดมาให้จับเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ เหมือนกันวางพาดไปเลย ก็จะอยู่สับวางระหว่างเส้นนี้ แล้วก็เส้นที่เราม้วนขึ้นไปเส้นแรก เส้นที่6เส้นนี้ เส้นที่เอาเส้นด้านล่างนะคะไม่เอาเส้นที่วางพาด สอดเลยค่ะรูแรก ชุบ6แล้ว7 7เส้นนี้ สอดรูแรกเหมือนกันออกรูที่2 8เส้นสุดท้ายเส้นที่8เส้นนี้ สอดรูแรกเหมือนกัน แล้วก็ออกช่องที่3 แล้วก็ดึงค่ะ ดึงแล้วก็ พลิกกลับมานะคะ จับขึ้นมา1เส้น นับไป3คราวนี้นับบนตามเข็มนาฬิกาหรือตามแนวริบบิ้นริบบิ้นมันหมุนมาด้านนี้1 2 3พาดไปเลย แล้วก็ต่อไปก็เส้นนี้พาดไปเลยสับวางมาที่เส้นนี้ เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5เส้นที่6ค่ะ สอดเข้ารูนี้ รูของเส้นแรกที่เราวางพาดไป เส้นที่7สอดเข้าเส้นนี้เหมือนกันแต่ขยับมาออกรูนี้ เส้นที่8สอดเข้ารูแรกเหมือนกัน ออกรูนี้นะคะมันจะลอด3เส้น ดึงนิดนึงนะคะ ดึงเสร็จแล้วก็พลิกกลับมา แล้วก็สอดเก็บ ตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ สอดเก็บเสร็จแล้วก็จะแบบนี้ พลิกกลับมาค่ะคราวนี้เราจะขึ้นเกสรบัว เกสรบัวนะคะ จับขึ้นมา1เส้น เส้นนี้แล้วกัน พับ มองเห็นไหมพับแบบนี้ กดนิดนึงไม่ต้องกดเยอะกดนิดนึงค่ะแล้วก็พับกลับไปด้านนี้อีกทีหนึ่งแบบนี้ ใช้ปลายริบบิ้นนะคะ สอดนี่รูนี้เลย ให้มันโผล่ตรงนี้ แล้วก็ดึง ได้แล้ว ทำให้ครบ8เส้นเลยค่ะอันนี้เส้นแรกคราวนี้ก็เส้นที่2พับมาแบบนี้ วางกดริบบิ้นนิดนึง ให้มันตรงกับเส้นนี้พอดีให้มันเป็นขนานนาบกับเส้นนี้พอดีแนวเดียวกันนะคะ แล้วก็ พลิกกลับมาหนึ่งทีหนึ่งที แบบนี้แล้วก็ สอดค่ะ ดึง ทำให้ครบ8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยได้แล้วค่ะเกสรบัว กล้องไม่โฟกัสเลย แล้วก็ พลิกกลับมานะคะแล้วก็สอดเก็บค่ะ สอดตามแนวริบบิ้นเลย เสร็จแล้ว แบบนี้ คราวนี้เราจะมาใส่ สีเขียวที่เราตัดไว้ ทีนี้ เขียว จับริบบิ้นด้านที่เราไม่ได้ตัดนะคะ คือด้านนี้ มาสอดเข้าด้านในตรงนี้ สอดเข้าด้านในตรงนี้ ตรงนี้นะคะนี่ สอดเข้าไปเลย ก็จะโผล่มาประมาณตรงนี้ แล้วก็จับปลายริบบิ้นให้มันเท่ากันนะคะ ตรงนี้ จะไม่เท่ากัน เส้นต่อไป หันตัวที่เป็นกากเพชรออกด้านนอกนะคะ ตัวที่เป็นกากเพชรหันออกด้านนอก ก็สอดเข้าไปเลยค่ะ ด้านใน ในนี้ แล้วก็ เก็บปลายริบบิ้นนะคะ พยายามดึงให้มันเท่ากัน โอเคได้แล้วเส้นที่2แล้วค่ะทำให้ครบ8เส้นเลยค่ะสอดเข้าไปเลย ขยับกล้องแป๊บหนึ่ง เหมือนมันโอเคใส่เสร็จแล้วนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ ก็ กลีบต่อไปนะคะจับริบบิ้นขึ้นมา1เส้น พับเหมือนเดิมทำเป็นกลีบบัวเหมือนเดิมค่ะพับแบบนี้ แต่เราจะพับให้ลึกเข้ามาเลยค่ะ ลึกเข้ามาแบบนี้เลยนี่ โอ้ นี่พับลึกเข้ามาแบบนี้เลย ใช้นิ้วกด กดให้เป็นรอยค่ะนิดนึง เส้นที่เราจะสอดเราจะไม่สอดเส้นนี้นะคะ ข้ามมาเส้นหนึ่งสอดอันนี้ ปกติรอบที่แล้วเราจะสอดรูนี้ รอบต่อไปจะสอดรูนี้ เข้าเส้นนี้แทน พับมาแบบนี้เหมือนเดิม แบบนี้แล้วก็สอด ริบบิ้นงอแล้วจ้า แล้วก็ดึงนะคะ นี้ เส้นถัดไปเลยค่ะ จับเหมือนเดิม เส้นถัดมา ปิดนะคะ ให้เข้ามาด้านในเลย แล้วก็กด ให้มันเป็นรอย พับกลับมาแบบนี้ แล้วก็สอด เส้นถัดไปเลยค่ะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ สองเส้นสุดท้ายแล้ว พับเลยค่ะ กดนะคะ ก็สอด ก็เส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายจะสอด ยากนิดนึงนะคะ จะอยู่ด้านใน จะอยู่ในนี้ ในนี้ จะอยู่ด้านในตรงนี้ ยัดเลยจ้า จะสอดยากนิดหนึ่ง ยัดเลย แล้วก็จัดกลีบ ดึงกลีบให้มันเท่ากัน ได้แล้ว คราวนี้พลิกกลับมานะคะ สอดเก็บหนึ่งรอบ สอดเลย สอดให้ครบ8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อย อันนี้สอดเก็บแล้วค่ะ นี้เราจะมาทำกลีบ นอกกลีบแรก ด้านข้างแล้วกันเนาะ พับริบบิ้นมาแบบนี้ จากมีขึ้นมาเส้นหนึ่ง พับมาด้านนี้นะคะ นี่ใช่ไหม แล้วก็พับมาแบบนี้ นี่ สองที จากด้านข้าง พับไปแบบนี้หนึ่งที แล้วก็บิดมาแบบนี้อีกหนึ่งที ก็ได้แบบนี้ สอดลง สอดลงตรงนี้ โผล่ตรงนี้ นี่ สอดแล้วก็ดึง ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ต้องดึงแน่น ประมาณนี้ เส้นแรกเส้นถัดไปค่ะ เหมือนกัน จับขึ้นมา พับไปแบบนี้ นิ้วจับไว้แล้วก็พับมาแบบนี้ สอดรูนี้ จับไปริบบิ้น แล้วก็สอด ค่อยๆดึงเวลาดึงค่อยๆดึงนะคะ พยายามดึงริบบิ้นให้มันเท่ากันทั้งสองเส้น โอเค ได้แหละ สองเส้นทำให้ครบ8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยครบ8เส้นมันจะได้แบบนี้ นะคะจัดกลีบไม่เท่ากันก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องดึงกลีบแน่นนะคะ แบบนี้ คราวนี้เส้น จะสอดริบบิ้นย้อนกลับนะคะย้อนกลับมาตรงนี้ กลับมาตรงนี้ สอดย้อนกลับนะคะ เสร็จแล้ว คราวนี้จะทำกลีบซ้อนเข้าไปด้านใน หันข้าง ปิดมาด้านนี้ แล้วก็ปิดลงมาแบบนี้ นะคะรูที่เราจะสอดคือ รู หันลงข้างบน ในนี้นี่ ชุบ มองเห็นไหมตรงนั้นในกลีบนะ ถ้าเราจับเส้นนี้นะคะเอาเส้นนี้นะ รูที่เราจะสอด อันนี้คือรูที่เส้นของมันเอง เราจะมาสอดรูนี้ นี่ตรงนี้ด้านในให้มันลงมาตรงนี้ นี่ตรงนี้ นี่คือเส้นนี้นะเราจะพับเส้นนี้ ข้ามมาเส้นหนึ่งเอามาลงรูนี้ พับมาแบบนี้ พับลงมาแบบนี้ แล้วก็สอด ด้านในตรงนี้ มาโผล่ตรงนี้ แล้วก็ดึง ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ นี่ดึงก็จะได้ แบบนี้ เส้นถัดมาลองดูใหม่ พับมาแบบนี้ พับลง มาด้านนี้แล้วก็ปิดลง รูที่จะสอด ด้านในกลีบนี้นะคะตรงนี้ โผล่ตรงนี้ ทำให้ครบ8เส้นนะคะเส้นถัดไปพับแบบนี้ นี้แล้วก็สอด ได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะ คราวนี้เราทำกลีบนอก กลีบนี้กลีบสุดท้ายกันง่ายสุดแล้วกลีบนี้ จับริบบิ้นเส้นไหนก็ได้พลิกขึ้นมาค่ะแล้วก็ขับจับบิด บิดขึ้นแล้วก็บิดลงแค่นี้สอดเลย สอดรูนี้ ก็จะมาโผล่รูนี้ มองไม่เห็น รูนี้ สอดนะคะแล้วก็ดึง ดึงแน่นดึงหลวมแล้วแต่เลยค่ะแล้วแต่เราชอบเลย ดึง เส้นถัดไปเลยค่ะ ด้านนี้ดีกว่าหมุนซ้ายก็ได้หมุนขวาก็ได้แล้วแต่ถนัด สอดให้ครบ8เส้นเลยค่ะ สอดครบแล้วก็จะได้ประมาณนี้ มองเห็นไหม อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอาจจะมืดๆหน่อยเนาะ ใช้กล้องโทรศัพท์นะคะ พอดีว่าก็ ไม่ได้มีมุมมีอะไร พยายามหาแสงไฟ เสร็จแล้ว คราวนี้เราก็กลับหลัง เรามาสอดเก็บกัน ตัด ริบบิ้นให้ประมาณว่ามันสอดพอดี บอกไม่ถูกว่ายาวขนาดไหน สอดนะคะ สอดเข้าไปด้านในตรงนี้ เก็บริบบิ้นให้สวยงาม เรียบร้อย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านข้าง แล้วก็ด้านหน้า เรียบร้อยค่ะ ดอกบัวนิลของเรา นี่ สามารถติดเกสรตรงกลางได้ ใครมีเกสรสวยๆนะคะ เอามาติดได้ ก็จะสวยยิ่งขึ้นไปอีก เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ